มาตามนัด ทั่วไทยฝนเพิ่ม เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก ระวังน้ำท่วมอีกรอบ สวัสดีค่ะวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาหลายพื้นที่ได้รับฝนตกแช่กระหน่ำกันแบบทั้งคืน ซึ่งมีแนวโน้มว่าบริเวณประเทศไทยของเราจะค่อยๆมีฝนเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากติดต่อกันหลายวัน แอดมินและทีมงานจะขอพาทุกท่านไปร่วมติดตามดูกันว่า ลักษณะอากาศดังกล่าวเกิดขึ้นจากสาเหตุปัจจัยใดบ้าง และจะเข้าส่งผลกระทบต่อพื้นที่ใด แนวโน้มเส้นทางของฝนตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึง สิบห้า วันข้างหน้าจะเป็นเช่นไร ไปติดตามรายงานสภาพอากาศพร้อมกันค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดจะเห็นได้ว่าวันนี้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนเพิ่มขึ้น โดยมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งทางด้านทิศตะวันตก โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จะมีฝนตกหนักมากบางแห่ง สอดคล้องกับแผนที่กราฟิกแสดงพื้นที่สีเหลืองและสีแดงเสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยพื้นที่สีแดงเสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก ได้แก่บริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนครและนครพนม ส่วนพื้นที่สีเหลืองเสี่ยงภัยฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย อุดรธานี ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ยะลา และนราธิวาส ซึ่งมาดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน อีกทั้งร่องมรสุมเริ่มขยับต่ำลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน สามสาเหตุปัจจัยหลักส่งผลเกื้อหนุนกัน จึงทำให้ในวันนี้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนเพิ่มขึ้น โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง จากสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก พิษณุโลก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิ ห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง การกระจายตัวของฝนที่เพิ่มมากขึ้น โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ พื้นที่ลาดเชิงเขา ไกลทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลอง และพื้นที่ชุมชนเมือง ให้เฝ้าติดตามสถานการณ์ ระวังอันตรายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น หลังจากนั้นมาดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และต้องเผชิญกับฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทางด้านทิศตะวันออกของภาค เนื่องจากอยู่ใกล้ร่องมรสุมที่จะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณดังกล่าว ประกอบกับลมมรสุมที่มีกำลังแรงขึ้น ส่งผลทำให้บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง โดยเฉพาะในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ตามโมเดลชี้ว่าในช่วงดังกล่าว ฝนฟ้าคะนองจะกระจายตัวในหลายพื้นที่โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมาก เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่มีฝนตกชุกหนาแน่นเลยทีเดียว นอกจากอิทธิพลของร่องมรสุมที่จะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน โดยในบางวันจะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคกลางตอนบนด้วย อีกทั้งลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยจะค่อยๆมีกำลังแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสาเหตุปัจจัยดังกล่าวส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ช่วงเช้า หลังจากนั้นการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้น ในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำนะคะ บางพื้นที่อาจมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงดึกและช่วงเช้าของอีกวัน โดยเฉพาะบริเวณที่อยู่ใกล้กับร่องมรสุม และพื้นที่รับลมมรสุม อันได้แก่บริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทางด้านทิศตะวันออกของภาค ภาคตะวันออกแถบชายฝั่ง และภาคใต้ฝั่งตะวันตก โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายลักษณะอากาศรายภาค ในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยจะมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่บริเวณตอนบนของภาค อุณหภูมิสูงสุดประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลาง คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณตอนบนของภาค อุณหภูมิสูงสุดประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร คลื่นลมที่มีกำลังแรงขึ้นตลอดช่วง ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง แนวโน้มฝนที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากติดต่อกันหลายวัน ให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ติดตามสถานการณ์มวลน้ำสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลอง พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร เน้นย้ำให้เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วย มาดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึง สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีแนวโน้มว่าการกระจายตัวของฝนยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในขณะที่ภาคอื่นๆฝนจะลดลงบ้าง โดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ตอนล่างจากแนวโน้มลักษณะอากาศตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึง สิบห้า วันข้างหน้า ชี้ให้เห็นว่าบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนตกต่อเนื่อง ซึ่งในช่วงปลายสัปดาห์นี้ต่อเนื่องไปจนถึงสัปดาห์หน้า หลายพื้นที่ยังคงต้องเผชิญกับฝนตกหนักถึงหนักมาก อีกทั้งสภาพอากาศยังคงมีความเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนอย่างต่อเนื่อง ให้ทุกท่านติดตามอัปเดตข้อมูลไปพร้อมกันกับแอดมินอย่างใกล้ชิดนะคะ หากพบสาเหตุปัจจัยอื่นใดที่เข้ามาส่งผลกระทบทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงจะรีบติดตามนำรายละเอียด อัปเดต แจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบทันทีค่ะ เมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ